เนทเคยบอกตลอดตั้งแต่เนทใช้ครีมโซโซชูมาสามปีจนเนท
มันเย็นไหม เย็น เขาเรียกแอร์อะไร
กลายพันธุ์เป็นคนผิวแบบนี้เนาะ
พัดลมแอร์เหรอ อืม
แต่ก่อนเนทจะบอกพี่ก๊อฟว่าพี่ก๊อฟเนทชอบทาบีบีนะ
เหมือนไอน้ำ
เนทบอกสิเนาะเนทจะบอกทุกคนว่าเนทชอบทาบีบีอกโลกเอกเล่กระทาไปได้เพราะเป็นคนขังความขาวไงบางคนบอกว่าดำก็ได้ดำก็น่าดำก็ดีขาวก็ดีอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราหน้าตาดีแต่ว่า เนทอะเป็นคนที่แหล่นะเป็นคนที่สกปรกเป็นคนที่อืดเรืด เนทก็เลย เนทก็เลยอยากอยากลองขาวข่อยลองเบิ่งซื้อได้นี่ข่อยขาวนี่ใส่มาสามปีตั้งแต่ยังไม่อยู่เออหน้าเนทใช้ครีมพี่ก๊อฟ จริงๆนะนี่จากใจเนทเลย บางคนก็บ่เชื่อเนาะแค่ครีมมันสิได้ขาวได้จังใด เนี่ยคันว่าแค่ครีมคือได้ขาวได้จังใดเนทใส่มาสามปีศัลยกรรมเฮ็ดหยังซั่นแม่นบ่ล่ะคนเฮามันสิไปศัลยกรรมเป็นหยังศัลยกรรมเพื่อความสวยเฮาทาครีมก็เพื่อความขาวแม่นบ่ถูกบ่เนทบอกถูกเด้ เนทใส่มาตลอด บางคนก็สิคิดว่าน้องไปฉีดผิวขาวมาเนทบอกเลยว่าเนทกล้าพูดเลยว่าเนทไม่ได้เคยฉีดผิวขาวมา
มันก็เย็นด้วย